กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับพบกับเรานะครับ ทางช่องพลายสีดอค้ำนะครับ ครับวันนี้นะครับพ่อควานก็ได้นำอ้อยนะครับมาให้น้อง เอน้องพังออมสินนะครับนะครับครอบครัวน้องพังออมสินนะครับตอนนี้ก็รอควานมาก่อนนะครับ น้องน้องก็ยืน แกล้งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอ นะครับพ่อควานมาก่อนนะครับเอาอ้อยมาให้น้องนะครับได้ชิมดูก่อนนะครับว่าอร่อยไหมครับ
ไปยัง
นี่นะครับ พ่อควานมาแล้วนะครับ
ไปยัง
พ่อควานมาแล้วนะครับ นี่ครับอ้อยของเรานะครับเหลือแค่นี้นะครับสีดอคำของเรานะครับได้ทานหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ค้ำด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่ อ่า อ่าพี่ควานนะครับมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมพวกเราอ่าครอบครัวพังออมสินเนาะนะครับผม ก็นะครับ ขาดแคลนหญ้านะครับผม
ครับเคสครับ
<laughs> วันนี้พี่เอ่อแกเอาอ้อยมาให้ก็ขอบคุณมากมากเลยนะครับผม
ครับนะครับ ตอนนี้ก็นะครับที่บ้านเรานะครับก็พ่อควานก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนนะครับอีกหลายเชือกเลยนะครับที่ตกงานนะครับเหมือนกันนะครับ นะครับพ่อควานก็ยังไม่ว่างนะครับวันนี้นะครับพ่อควานก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับมานะครับมาเยี่ยมเยือนน้องนะครับนะครับก็มีอ้อยนะครับที่ นะครับตัดมาหนึ่งคันรถนะครับสีดอคำของเราได้ทานเกือบหมดนะครับพ่อควานก็ได้เอาให้น้องได้ชิมดูก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวยนะเสียง
นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน้องพังออมสินนะครับเชือกนี้นะครับนะครับเป็นเพศเมียนะครับน้องพังออมสินนะครับ ฝั่งนู้นชื่ออะไรครับพี่ควัน
ตัวนี้น้องโตโต้ครับโตโต้
ครับ น้องโตโต้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือนะครับน้องโตโต้นะครับ
ครับผม หลังน้องน้องทุ่งกุลาครับผม
น้องทุ่งกุลานะครับนะครับพลายทุ่งกุลานะครับ นะครับตัวนี้เป็นเชือกนี้เป็นสีดอนะครับสีดอ นะครับสีดอทุ่งกุลานะครับ ครับเดี๋ยวพ่อควานเอามาให้น้องลองชิมดูหน่อยนะครับว่า
เออเดี๋ยวเราเราชิมเราชิม
นะครับอ้อยของเรานะครับ <laughs> นะครับหรือแม่แม่ท่านใดนะครับอยากจะสั่งออเดอร์นะครับให้น้องช้างตกงานของเรานะครับนะครับกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับหนึ่งมัดห้าสิบคะแนนนะครับหนึ่งมัดห้าสิบคะแนนนะครับนะครับให้น้องๆช้างตกงานของเรานะครับ
สวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้าสวย เดี๋ยวนั่ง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 
นี่นะครับ
นี่สวยไหมครับ
ไอ้
ครับเลย นี่เสียงนี่คือเสียงแหบใช่
เสียงดีมากเลยนะครับ
ครับลูกครับ เนี่ย ครับ
นี่ครับพังออมสินของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าน้องนะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับเดี๋ยวดูจาก
ฟังเสียงเคี้ยวใกล้ๆเลยครับฟังเสียงเคี้ยวโอ้ย
อ้อยนะครับ
กรุบกรอบกรุบกรอบมากๆครับ
ฟังเสียงเคี้ยวเคี้ยวหน่อยนะครับ
กำลังกรอบเลยนะครับ อย่างเงี้ยอ่อนๆกำลังกำลังกินพอดีเลยนะครับ เพราะว่าปล่อยให้ไว้ถ้าแก่กว่านี้มันจะอ่ากินยากเคี้ยวยากนะครับน้องๆก็จะเคี้ยวยากจะ
ครับ
จะแข็งครับลำมันจะแข็ง
ครับ อ้อยประมาณนี้นะครับอ้อยประมาณสามเดือนนะครับนะครับกำลังกินเลยนะครับ นะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับนะครับแม่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะสั่งออเดอร์นะครับนะครับกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ นะครับหนึ่งมัดห้าสิบคะแนนนะครับนะครับ มีห้าสิบคะแนนนะครับ แล้วก็มัดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ มีอีกหลายเชือกนะครับอยู่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ มีอีกหลายเชือกนะครับพ่อควานยังไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนนะครับ นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมเยือนนะครับ น้องพังออมสินนะครับนะครับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัวน้องพังออมสินนะครับ
อืม อะไรครับ
จักปีก็แม่นพังออมสิน
น้องสินเก่าปี
ครับน้องพังออมสินนะครับเก้าปีนะครับ
เก้าปีแล้วครับผม
ครับ อันนี้สีดอยยังก็
ครับ ตัวนี้จีโดโตโต้ครับผม
สีโรโตโต้นะครับสีโรโตโต้อายุกี่ปีครับ
ตัวนี้ไอ แปดปีครับตัวนู้นเจ็ดปีครับเรียงกันเลยครับ
แปดปี ครับเรียงกันเลยนะครับเรียงกันเก้าเก้าเก้าเจ็ดบ่ เก้า
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด <laughs> ครับเป็นเพศเดียวกันกับสีโรคำนะครับสีโรคำนะครับนะครับ ข้างหลังจะเป็นช้างพลายนะครับ
กินกินสาตัวตัวเมย์กินสาให้
ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ พังออมสินของเรานะครับ น้องจะทานมีมารยาทนะครับนะครับ
ยากมากๆเลยครับ
จะทานไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่วู่วามนะครับ จะทานไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนมากก็เอ่อทีโนโตโต้จะเอาไปทานหมด <laughs>
อืม นะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงทำนานะครับนะครับ น้องช้างของเรานะครับ ที่ตกงานก็จะนะครับ ขาดแคลนหญ้านะครับ ขาดแคลนหญ้านะครับ
ก็ขาดแคลนอย่างมากเลยนะครับ ผมเพราะว่าตก
ขาดแคลนมากเลยนะครับ
ตกงานมานานแล้วเอ่อปีกว่าๆแล้วนะครับ ผม
นะครับ
หญ้าก็ขึ้นไม่ทัน <laughs> เออหญ้าก็ขึ้นไม่ทัน กับเอ่อสวนสวนที่ปลูกหญ้าของเราก็มีไม่เยอะด้วยนะครับ ไม่เยอะ เพราะว่าหญ้าต้องใช้เวลาซึ่งประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับถึงถึงจะขึ้นนะครับ เออ
ประมาณสามเดือนเนาะขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำสามเดือน
ก็ ใช่ครับ เออถ้าฝนดีหน่อยก็เออ สามเดือนนี้ตัดได้แต่ถ้าว่าหน้าแล้งนี่ก็โอ้ <laughs> อย่างว่านะครับผม
อืม
เออ บางวันเราก็บางวันเราก็ไปตัดเอ่อกิ่งไม้ครับที่ที่ป่าทางของเราเนาะบางวันเราก็ไปตัดตัดที่นาเรานะครับ
ครับ
ตัดหญ้า ตามกันเทนาเรานะครับ มาให้เขากินครับ อ่าพอ พอได้อยู่นะครับ กินพอได้เอ่อ อยู่ได้นะครับผม
ครับกินพออยู่กินพออยู่ได้เนาะครับ
ครับ เพราะว่าเขาเขากินอิ่มจริงๆก็ตัวละตันนะครับต่อต่อวันต่อเชือกนะครับ
ครับ
วันหนึ่งก็สามตันเราไปหาที่ไหน <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็น้องสินก็จะผอมลงไปเยอะเลยนะครับเหมือนผอมลงไปเยอะเลย ครับเพราะว่าอาหารไม่เพียงพอนะครับผม แล้วก็กินช้าเคี้ยวช้าด้วยนะครับสังเกตดูน้องๆดึงไปแย่งไปทานหมดนะครับผม
ทานทานทานไม่ทันน้องนะครับทานไม่ทันน้องน้องแย่งไปกินหมดนะครับ นะครับแต่ช้างแต่ละเชือกนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับนะครับ แต่น้องก็ทานเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทานไปเรื่อยๆนะครับ นะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับ ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
ดูอร่อยมากๆเลย อ้อยกำลังกินเลย อ้อยกำลัง อร่อยเลยครับผม
ข้างหลังหมดแล้วนะครับ ข้างหลัง พี่วันเหลืออีกสามเหลืออีกสามลำครับ <laughs> จัดให้น้องหน่อยครับ ข้างหน้ายังไม่หมดเลยนะครับนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เอา ขโมยน้องมาแล้วนะครับ เอามายืนกินฝั่งนี้ครับ กลัวน้องแย่งนะครับ <laughs> ได้มาสองลำแล้วนะครับ มายืนแอบกินคนเดียวแล้วนะครับ นะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับ
กินดีกินดีมากๆเลยครับนี่กินดีมากๆเลย
อืม
กินกินทั้งใบทั้งลำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอ้อยอ้อยทั่วไปนี้เขาจะเขาจะหักแล้วเขาจะปอกนะครับ เออออมสินออมสินมีความสามารถพิเศษคือเหยียบแล้วก็หักแล้วก็ปอกนะครับ
กิน
เพราะว่าอ้อยมันแข็งแต่ว่าตัวนี้ กำลังพอกินนะครับกำลังกินดีๆเลยนะครับ ผม นี่ครับกินได้ทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเป็นอ้อยอ้อยแก่นะครับ ที่ผมเคยเอามาให้น้องกินเขาจะเหยียบเหยียบแล้วเขาก็ปอกปอกนะครับโอ้เขาฉลาดนะครับ
แต่ตัวนี้กินได้ทั้งลำเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องปอก
ก็นานแล้วครับนานแล้วไม่ค่อยได้ทานอ้อยเท่าไหร่แล้วครับผมเพราะว่า หายากนะครับ หายากช้างช้างก็กลับมาอยู่บ้านเยอะกับภูมิลำเนาเยอะนะครับ
หายากนะครับ
ก็ทำให้เอ่อ หญ้าอ้อยพวกนี้ก็ขาดแคลนนะครับต่างคนต่างหานะครับ ต่างคนต่างหาแล้วก็เอ่อ ยังไงล่ะ ทำให้ไม่มีครับไม่มีแล้วแวกแถวบ้านเราก็ทำนา
นะครับช้างช้างเยอะนะครับ ช้างเยอะ
ใช่ครับ
ช้างเยอะกว่าอาหารที่นะครับ ที่พ่อควานหาหามานะครับนะครับ
แล้วละแวกแถวบ้านเราก็เป็นทำนาครับ เออไม่ได้ทำไร่อ้อยเออ เหมือน เอ่อแถวภาคไอ้อ่ากลางครับแถวภาค ก็จะหายากนะครับ ก็กินนะครับ พออยู่ได้นะครับ ผมอ่าสู้ๆกันไปเนาะนะครับ ก็ ยังไงล่ะ ก็เราเอ่อเกิดมาเรามีเห็นเขาแล้วมีเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขานะครับ ดูแลเขาให้ถึงที่สุดดูแลเอ่อเท่าชีวิตของเรานะครับ ผมเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ
จะ
อืม นะครับ ผมก็รักเขาเท่าชีวิตนะครับ ผม
นะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับ ฝากแม่ๆทุกท่านเลยนะครับนะครับนะครับ สามารถสั่งจองเราได้นะครับ เราส่งถึงที่เลยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับพ่อพันธุ์ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก ซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ